ชุดด้วยนะครับ อะไรนะ อะไรครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นนั่งเล่นมือถืออยู่ข้างหลัง นะ ก็วันนี้มากับคชานะครับสองคนนะครับก็คิดถึงน้องเฟรมมากๆเลย นะฮะเมื่อกี้คชาก็ร้องเพลงของเฟรมไปแล้วนะครับเราก็ เพลงก็มีอยู่เพลงเดียวตอนนี้ นะฮะ เมื่อกี้ เพลงอะไรนะครับ เพลงพี่ต้นอ๋อเพลงพี่ต้นเพลงใหม่เพราะมากจักรวาลเพราะมากเพราะมากนะฮะ อย่าลืมไปขอด้วยนะ โอเค เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ถ่าย อะไรนะฮะ อะไรนะครับ จะสอบแล้วใช่ไหมฮะ รักนะคะ มันเกี่ยวไหมเนี่ย เล่นอยู่ได้มุกนะหล่นเลี่ยร่างหมดเลย น้องเป็นไรครับ อ๋อ นานๆได้มาอุดรทีคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คิดถึงแค่ไหน ใช่ไหม ช่วยกันร้องนะถ้าไม่ร้องนี่ไม่หายคิดถึงนะโอเคมาเลยครับ สวัสดีคนที่เพิ่งมาด้วยนะครับนะฮะผมเต๋า F8 นะฮะ แนะนำตัวอย่างเดียวนะตอนนี้นะไม่รู้จักนะ เย้ จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วในวันอื่นๆเวลาจะไปได้ไง ขับรถทั้งโลกเอาไว้ รอดูแลนะเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน ให้ไป ได้แล้วทุกคืน ใจของเธอได้ฟัง สิ่งฉันได้ ใจมันก็คอยคิดถึงเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆขอได้ไหมฟังเธอ นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้กันหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน และจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันรอที่ดาวดวงตาของเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน ก็นอน alone ทุกคืน จะได้พักเธอได้ฝัน ที่ฉันได้คอยดู ใจมันก็คอยจะถามเธอ คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอคำไป คิดถึงฉันไหมทั้งหมดเลย ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้กันหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เยี่ยมมาก อะไรนะ โอ้โหเหงื่อแห้งหมดแล้วตอนนี้ คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันให้ดังๆก็ได้ไหมฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้กันหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้กันหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ